จากการที่เราทำบ่อกบก็เสร็จเรียบร้อยเป็นอันเสร็จพิธี บ่อกบบ่อเลี้ยงกบตอนนี้กบเราก็
กำลังจะ
มองไม่เห็น นะครับ ตรงนี้ก็ลาดปูนเพื่อให้มีน้ำนิดหน่อยเดี๋ยวเอากระถางกระถางต้นไม้กระถางบัวเล็กๆมาใส่ให้กบมันแอบมันซ่อนตัว ตรงนี้ก็จะเป็นดินเพื่อให้กบได้มานอนเล่นเย็นสบายนะครับผม ก็ฉาบ ฉาบเสร็จ เรียบร้อยภายนอกภายในมีรูระบายน้ำมีอะไรนะครับ สำหรับยายลีก็สินพื้นตามปกตินะครับยายลีสินฟืน ตามปกติ อันนี้จะเป็นแหล่งกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเรานะครับมีประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ตัวนะครับก็เยอะพอสมควรเหลืองอร่าม เหลืองอร่าม นะครับผม ก็ทำงานวันเดียวเสร็จนะครับโครงสร้างรากฐานก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายนะครับเอาแค่พออยู่ พออยู่ได้เนาะพออยู่ได้ นะครับ จากการอันนี้ของเราก็ คือว่าทำไปเถอะ ตามใจฉันนะครับ
ไหนน้ำปล่อยล่ะ
ได้มาตรฐานมั่งไม่ได้มาตรฐานมั่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับน้องๆเขาทำกันเองนะครับผม ก็มีแอนมีโค้งก็นี่แหละเขาเรียกว่า โมเดลหรือคลาสสิกนะครับผมโมเดลนะครับโมเดลนะครับโอเคครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับผมบอกบบอกบ